สาววัย สี่สิบ บวก เลือกใช้รองพื้นแบบนี้ ดูอ่อนเยาว์ขึ้นทันที สาววัยนี้นะคะ ผิวเริ่มผลิตคอลลาเจนน้อยลงค่ะ และก็เริ่มขาดความยืดหยุ่น ฉะนั้นการให้ความสำคัญกับเรื่องของความชุ่มชื้น ความกระชับ การชะลอริ้วรอย และการคงความอ่อนเยาว์จึงมีความสำคัญมากๆนะคะ แล้ววันนี้นะคะครูลิลลี่ก็จะมาแนะนำรองพื้นที่เหมาะกับสภาพผิวของสาววัยนี้กันค่ะ นั่นก็คือ Creamy Light Reflecting Foundation ค่ะ เป็นรองพื้นที่มีคุณสมบัติช่วยสะท้อนแสงนะคะ เมื่อแสงมากระทบผิวบริเวณที่ทารองพื้นก็จะเกิดการสะท้อนกลับค่ะ ทำให้ผิวนั้นดูเต่งตึงและอวบอิ่มขึ้นนะคะ ส่วนตัวคุณสมบัติของเนื้อครีมนั้นก็จะมีสารบำรุงนะคะ ที่ช่วยเรื่องของการชะลอริ้วรอย หรือการอำพรางริ้วรอยนะคะ และก็ยังทำให้ผิวดูนุ่มชุ่มชื่นและเรียบเนียนค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะครูลิลลี่ก็จะมายกตัวอย่างหรือว่ามาแนะนำรองพื้นที่มีคุณสมบัติดังที่ครูได้กล่าวมาข้างต้นดังนี้ค่ะ
Narsha Glow Foundation Charlotte Tilbury Light Wonder Foundation Bobbi Brown Intensive Skin Serum Foundation Yves Saint Laurent Touche Eclatant Foundation Estee Lauder Double Wear Nude Water Fresh Makeup Giorgio Armani Luminous Silk Foundation.